วิธีแสดงไอคอน อิโมจิ บนด้านหลังนาฬิกาสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่มี iPhone ระบบ iOS หรือว่า iPad ฟีเจอร์โฟกัสของตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มหรือกำหนดนะครับเราก็สามารถมาเลือกสร้างแล้วก็เลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อย่างสมมุติผมเลือกเป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็เลือกอิโมจิเป็นเลือกรูปหัวใจ แล้วก็เลือกสีนะครับ อยากจะให้เป็นสีไหนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้เราสามารถตั้งชื่อได้ ปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ผู้คนหรือว่าปิดการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชัน หรือเปิดใช้งานการแจ้งเตือนได้นะครับ เราสามารถมาเปิดการใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าสามารถตั้งค่าอื่นตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ให้เรากด back กลับมานะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราสไลด์มุมขวาด้านบนลงมา แล้วก็มาที่โฟกัสนะครับ แล้วก็มาเลือกเปิดตัวโฟกัสที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ อย่างเช่นสวยหรูที่ผมตั้งค่าไว้เลยนะครับ แล้วก็มาเปิดเลือกว่าเราจะใช้ให้มันเปิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า ทั้งวันก็ได้นะครับ หรือว่าจนกว่าที่เราต้องการจะให้มันเปิดก็ได้นะครับ แค่นี้เลยเราก็จะมีไอคอนอิโมจิสวยๆแล้วนะครับ บนด้านหลังนาฬิกา iPhone รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ระบบ iOS iPad เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไอคอนอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดการแจ้งเตือน เวลาที่เราเล่นเกมก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผม นี่เลยเราก็สามารถเลือกเป็นหลับนอนหรือว่าอื่นๆได้นะครับผมเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือ iOS นะครับ สวัสดีครับ